มเอียงไปข้างกระทรวงพลังงานการที่หลวงปู่ไปคุยกับกระทรวงพลังงานกับปตทเนี่ยจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าหลวงปู่เอ็นเอียงไหมครับ
ฉันไม่ค่อย ใส่ใจกับเรื่องพวกนั้น
คือผมถามอย่างนี้เพราะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะรู้ว่าถ้าหลวงปู่ไปคุยแล้วความคิดของหลวงปู่ในหลายๆคำตอบในคำถามของหลวงปู่มันไม่ตรงกับกระทรวงพลังงานแล้วยังไงก็ยืนยันไม่ตรงกันเนี่ยเราก็มาฟัง
ไม่ตรงแล้วก็เขาก็ไม่ชอบด้วย
ซึ่งกันและกันถ้าหลวงปู่เห็นด้วยกับเขาหลวงปู่ก็อาจจะปรับของหลวงปู่
ใช่ถ้าเขาเห็นด้วยถ้าเขาเห็นด้วยกับฉันเขาก็อาจจะปรับของเขา
ถ้าหลวงปู่ไม่เห็นด้วย แต่ถ้าหาข้อตกลงไม่ได้ก็หลวงปู่ก็จะเสนอแนวทางต่อ
ก็ยังต้องคุยกันต่อ ก็ยังต้องคุยกันต่อเพราะเราก็ยังมองว่ามันมีวิธีคิดอีกหลากหลายอย่างเช่นฉันเสนอไปว่าเป็นไปได้ไหมวันนั้นหลังจากเลิกประชุมแล้วคุณมนูญกับคุณปิยสวัสดิ์ฉันกำลังนั่งให้สัมภาษณ์แล้วคุณมนูญกับคุณปิยสวัสดิ์ผ่านมาฉันเชิญมานั่งแล้วก็ยังมาถกกันต่อนะ
ครับ
มาถกกันต่อว่าเขาก็บอกว่าเราขอยื่นข้อเสนอว่าปิโตรเคมีเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยอย่ามาใช้พลังงานภายในประเทศได้ไหมอย่ามาใช้ก๊าซทั้งสองชนิดภายในประเทศให้ไปสั่งจากเมืองนอกมาใช้เพราะว่าคุณเป็นหน่วยงานที่ได้ผลประโยชน์
แล้วของในประเทศให้ใครใช้ครับ
แล้วก็เก็ บสะสมเอาไว้ให้บรรพบุรุษในอนาคตเมื่อเรารู้ว่าอีก10 ปีข้างหน้ามันจะหายไป
คือตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้ของในใต้ดินเราเนี่ยเก็บไว้ก่อน
เราเก็บเอาไว้อีก10 ปีข้างหน้ามันจะหมดใช่ไหมล่ะคุณเป็นคนบอกเองอ่ะแล้วบรรพบุรุษเราเนี่ยสะสมเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานและลูกไทยหลานไทยเมื่อใช้หมดแล้วมันจะใช้อะไรในมุมมองของฉันเขาก็โวยวายขึ้นมาเลยบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวประเทศจะขาดภาษี ขาดรายได้
มันจะขาดดุลการค้าแน่นอนสิ่งที่เห็นเนี่ย
ขาดดุลการค้าเสียภาษีแล้วก็ไอ้เรื่องการลงทุนมันจะหดหายคนจะตกงานเศรษฐกิจจะตกต่ำอะไรก็ตามทีเราก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้หรอกว่าไอ้คนสมัยนี้นะเขาทนได้หรือไม่ได้แต่ฉันรู้ว่าคนในอนาคตนะมันอยู่ไม่ได้
รุ่นลูกรุ่นหลานจะ
เพราะ รุ่นลูกรุ่นหลานเรามันจะอยู่ไม่ได้แล้วฉันก็รู้มาว่าไอ้สมบัติเหล่านี้มันไม่ใช่ของปิโตรเคมีแต่มันของคนไทยทุกคนถ้าคุณจำเป็นจะต้องใช้คุณจะต้องเสียสละเงินในกระเป๋าคุณส่วนใหญ่ออกมาหาทิศทางพลังงานให้กับลูกเราหลานเราอย่างนั้นนะฉันยอมได้
ถ้าผมไม่เห็นด้วยกับหลวงปู่ตรงนี้แต่ผมจะบอกว่าพลังงานฟอสซิลที่ของเรามีจำกัดก็จริงเนี่ยแต่เอามาให้ครัวเรือนใช้แต่ส่วน
ใช่
<coughs> อุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมเอาจากต่างประเทศมาใช้สิจะได้อย่างนั้นประหยัดใน่จุดนี้
นี ก็คือข้อเสนอชั้นหนึ่งในนั้น
ครับ
นี่ก็คือข้อเสนอหนึ่งในนั้นซึ่งฉันเสนอมาแล้วเขาก็มองว่า เขาเสียดายไอ้ก๊าซ LPG เนี่ยมันมีค่ามากอยู่ดีๆเอามาเผาทิ้งเนี่ยมันเอาไปแปรรูปเป็นเม็ดพลาสติกเป็นอะไรอะไรนี่เยอะ
มันเผาทิ้งยังไงครับ
ก็เอามาทำเป็นพลังงาน
ก็มาใช้ในบ้านมาหุงต้มมา
ก็นั่นแหละเขาบอกว่ามันไม่คุ้มกับการที่จะเอามาเผาแบบนั้นถ้าเอามาแปลงรูปเอามาแปรรูปแล้วทำให้เป็นมูลค่าเพิ่มเนี่ยมีค่าเป็นแสนล้าน
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ใช่ว่าท่านเห็นด้วยกับซีกกระทรวงพลังงานหรือซีกหน่วยงานภาครัฐอยู่แล้ว
เขาอะเป็นศัตรูกับฉันเลยล่ะฉันชี้หน้าคุณปิยะสวัสดิ์เนี่ยเขามาไหว้ฉันบอกคุณอย่าเพิ่งมาไหว้ฉันเดี๋ยววันหน้าคุณจะด่าฉัน เพราะฉันยังต้องทะเลาะกับคุณอีกนะ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยหลวงปู่ก็จะที่หลวงปู่ใช้ว่าฉันก็จะสู้คนเดียวหมายถึงว่าหลวงปู่ก็จะนำความคิดไอเดียเนี่ย
คือไม่อาศัยพวกภาคประชาชนฉันจะทำของฉันถ้าเขาไม่ฟังเราเราก็ถือว่าเอาละ เราก็ทำของเราคนเดียว
แล้ว หลวงปู่จะสู้ไหวนะครับถ้าเกิดไปนั่งคุยกับกระทรวงพลังงานแล้วเหมือนกับเราไปเถียงคนเดียวแล้วเขาก็มาเตรียมข้อมูลมาพรั่งพร้อม
ไม่ฉันยังมีพี่น้องที่ร่วมอุดมการณ์ก็คือพวกแกนนำกปปส.ภาค 7+2 พวกแกนนำเหล่านี้เขารู้เขาเชื่อในสติปัญญาเชื่อในวิธีคิดของฉัน
ในกลุ่มเดิมครับ ครับแล้วหลังจากนี้เนี่ย
แล้วเขาไว้ใจ
พอหลวงปู่พบวันที่30นี้กระบวนการในการได้มาซึ่งข้อสรุปที่หลวงปู่จะนำเสนอกับทางคสช.หรือผู้มีอำนาจภาครัฐหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนจากวัน
ตอนนี้ฉันเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันจะส่งได้ทันวันที่30เพราะเมื่อวานคุณประยุทธ์ออกมาว่า อย่างนี้ก็ไม่จบคุยกันแค่2 ครั้งก็ยังทะเลาะกันขนาดนี้คุณประยุทธ์บอกว่าคุยอีกเป็นร้อยครั้งก็
ก็นั่นแหละสิครับผมจึงถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ไม่จัดอีกไม่อดทนจัดอีกสัก 3-4 ครั้งลองดูว่า
จัดกับใครอ่ะ
ก็จัดเวทีเหมือนที่หลวงปู่จัด
ไม่กับใครกับใครคุณลองเสนอตัวมา
ทั้งสองซี่ครับเหมือนกลุ่มทีมเดิมเลยเมื่อวันที่24ที่ผ่านมา
กลุ่มคุณหมอกมลพันธ์คุณรสนาคุณกรณ์คุณวีระอะไรพวกนี้
เขาอยากจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ใช้ให้เต็มที่จนกว่าจะได้ข้อสรุปตกตะกอนเป็นไปได้ไหมครับ
ฉันจะมานั่งเสียเวลาทนฟังอยู่กับไอ้เรื่องที่มันผ่านมาแล้วทำอะไรอ่ะ
แต่ถ้าเขาอยากจะพูดนะหลวงปู่ให้เขาพูดไปให้เสร็จให้พูดให้จบเขาคงไม่สามารถพูดเรื่องเดิม
ไม่แล้วจบแล้วมันจะได้อะไรกลับมาคุณลองตอบให้ฉันฟังดิ
สมมติหลวงปู่จบแล้วเนี่ยข้างนู้นตอบจบแล้วมันจะได้ไปคำถามถัดไปครับเพราะหลวงปู่เขายังมีคำถามหลายๆอันที่มัน
ก็ไอ้ท่อเนี่ยเขาถามมา2 เที่ยวแล้วนะ
ถ้าต่อยาวเลยแล้วก็คราวนี้ท่อเอาถ้าวันนี้ยาวเลยท่อเอามันให้จบแล้วหลังจากอาทิตย์นี้วันนี้ไม่ต้องมีเรื่องท่อแล้ว ทำได้ไหมครับ
คุณทำให้ฉันถอนใจ
คือผมก็เห็นใจก็เข้าใจหลวงปู่อย่างที่ผมเรียนหลวงปู่ว่า
ฉันเป็นคนที่โดนสอนมาไม่ให้เยินเย้อยืดยาดกับการใช้เวลา
ครับ
เวลาที่มีเนี่ยมันมีค่ามากสำหรับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ถ้าวันนี้เราบริหารเวลาไม่ถูกต้องวันพรุ่งนี้เราจะไม่เหลือเวลาที่จะทำอะไร วันนี้เนี่ยบ้านเมืองเรากำลังต้องการความร่วมมือที่จะชี้นำทิศทางบ้านเมือง
ครับ
ทุกเรื่อง เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมเราไม่ก้าวข้ามความขัดแย้งเสียก่อนแล้วก็นำพาเอาทิศทางที่ทุกคนร่วมหัวกันคิดว่าดีที่สุดแล้วเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่ฉันคิดอยู่เสมอ แม้คุณประยุทธ์ไม่บอกว่าต้องปองดองอะไรฉันก็คิดอย่างนี้ของฉันมาตลอดอยู่แล้ว
นี่แหละ ครับ คือตอนนี้เนี่ย <coughs> ถึงไม่มีเวทีต่างๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า หลวงปู่ก็จะเดินหน้าต่อแล้วก็จะเอาให้ได้ข้อสรุป
ถ้าจะทำเวทีก็คงจะทำเวทีน้อยๆเล็กๆก็คืออาจจะอยู่ในศาลาวัดหรือไม่ก็ที่แถวแถวหอประชุมแจ้งวัฒนะอะไรพวกนั้นนะ
เล็กๆก่อน เป็นไปได้ไหมครับถ้าทำเวทีเล็กๆแล้วก็เอาทีละกลุ่มทีละกลุ่มให้มันตกตะกอนแล้วพอมันพร้อมแล้วพอทุกคนพร้อมที่จะเปิดหู รับฟังเปิดหูทั้งสองข้างเนี่ยรับฟังแล้วก็จัดเวทีใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันจัดไม่ได้ก็จัดไม่ได้แต่ว่าถ้าหลวงปู่จัดเวทีเล็กๆเล็กๆเล็กๆหลายๆครั้งเนี่ย ไปเรื่อยๆค่อยๆ
ตอนนี้กระทรวงพลังงานเขาก็ทำอยู่นะเพราะฉันแบบเป็นคนบอกเขาเองว่า ท่านอธิบดี ถ้าคุณอยากจะให้พลังงานของชาติมันยั่งยืนแล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนเนี่ยคุณจะต้องหาทางเลือกหลากหลายแล้วก็เอาทางเลือกเหล่านี้ไปขยายความให้ประชาชนทุกภาคส่วนเขาได้มีส่วนร่วมและรับรู้
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยฉันเชิญเข้ามานะแล้วเขาก็ไปเดินสายออกให้ชี้แจงตามจังหวัดต่างๆทั่วแต่ละภูมิภาคแต่ละภูมิภาคทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า
ครับ
เมื่อไปแล้วเนี่ยเราทราบมาว่ามันก็มีทั้งผู้เห็นด้วยกับผู้คัดค้าน อย่างตัวอย่างเช่นพลังงานถ่านหินอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
พอไปพูดที่ไหนปุ๊บเนี่ยมันจะต้องโดนโวยวายโห่ฮาป่า
เพราะคนที่ว่าพลังงานถ่านหินเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เกิดมลพิษเยอะในสังคม
ไล่ เขาคิดว่าแล้วเขาก็เคยเจอมาที่เหมืองแม่เมาะเป็นต้นซึ่งการไฟฟ้าส่วนไอฝ่ายผลิตเนี่ยต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เต็มๆต้องให้ความรู้ต้องแสดงวิสัยทัศน์ว่ามันมีเทคโนโลยีที่เป็นไฮเทคที่สามารถจะควบคุมมลพิษทุกระบบได้เหมือนกับที่ฉันซักถามคุณท่านรองปลัดกระทรวงวันนั้นนะ
ครับ ครับ
ว่าแต่ละระบบแต่ละระบบมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เป็นผู้ทำหน้าที่อธิบายเอง
คือหลวงปู่จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันถ้าทำความเข้าใจให้ความรู้กับคนเนี่ยถ่านหินจริงๆแล้วเนี่ยพอเอามาทำไฟฟ้ามันไม่ได้มีมลพิษเหมือนสมัยก่อน
มันก้าวหน้าไปแล้ว แล้วมันก็เป็นพลังงานราคาถูกที่สุดเป็นทางเลือกสุดท้ายของฟอสซิล
ครับ ครับ
ที่เหลืออยู่ที่ยังพอจะใช้ได้เกินกว่า10 ปีแต่เวลานี้ถ้าเราเริ่มต้นก้าวช้าไปเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไปกว้านซื้อเอาไว้ตุนไว้เต็มไปหมดแล้ว
ครับ ครับจากนี้ไปกระบวนการในการเดินหน้าหาคำตอบให้กับอนาคตเรื่องของพลังงานหลวงปู่ก็ยังจะเดินหน้าต่อไป
ยังจะเดินอยู่ฉันถึงขนาดท้าบอกว่าถ้าหากว่าวันข้างหน้าถ้าอีก100
แล้วก็จะรวบรวม
ปีข้างหน้าพลังงานมันไม่มีเลยแล้วไม่มีใครจะคิดเอาพลังงานปรมาณูมาใช้เนี่ยนะฉันยังบอกเขาเลยว่ามาทำที่วัดอ้อน้อยถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่
ยินดีให้ทำ
เพราะฉันรู้มาว่าเทคโนโลยีที่มันป้องกันการสันตาป
ครับ
สร้างปฏิกิริยาร่วมของนิวตรอนกับโปรตอนเนี่ย
ครับ
ฝ่าย สหรัฐองค์การนาซาแล้วก็เยอรมันหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียอังกฤษเนี่ยเขาค้นคว้าได้แล้ว
ครับ
มันสามารถจะจัดการกับการสันตาปพลังงานเหล่านั้นได้แล้ว
ครับทีนี้มาที่บทสรุปเมื่อหลวงปู่เดินต่อไปแล้วเมื่อวันที่หลวงปู่ได้ข้อสรุปแล้วว่าอนาคตของประเทศไทยอนาคตของพลังงานไทยควรจะเดินไปที่ทางไหนหลวงปู่ก็จะทำเป็นลายลักษณ์อักษรเสนอท่านนายกรัฐมนตรีเสนอทางคสช.
ใช่ ใช่
สิ่งที่หลวงปู่เสนอไปเนี่ยก็คือหลวงปู่หวังว่าคสช.จะเลือกไปใช้หรือจะหยิบบางข้อแล้วจะ
อาจจะทั้งหมดก็ได้หรือไม่ทั้งหมดหรือบางข้อก็ได้แล้วแต่ทั้งหมดแล้วมันก็มาจากภาคประชาชน
แต่สุดท้ายแล้วหลวงปู่จะต้องหาคำตอบให้ได้
ใช่
ว่าทิศทางแล้วควรจะเป็นอย่างไร
ต้องแยกเป็นสัดส่วนด้วยก็คือสัดส่วนฟอสซิลและสัดส่วนพลังงานทางเลือกแล้วก็ฉันอยากเป็นคนเสนอสุดท้ายนะ กับคุณมนูญ กับคุณปิยสวัสดิ์ว่าปตท.เนี่ยฟักเงินในกระเป๋าตนมาปีหนึ่งให้ได้สัดส่วนสักกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อจะสนับสนุนสร้างพลังงานทางเลือกในระดับจังหวัดให้แพร่หลายไปทุกจังหวัดเนี่ยทำได้ไหมโดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเงินภาษีเงินภาคหลวงหรือเงินที่จะส่งคืนรัฐ
ครับอันนั้นก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะเป็นทางแก้ปัญหาที่
ขาดแคลนพลังงาน
จะอยู่ในเอกสารที่จะส่งมอบให้คสช.
ใช่ฉันก็พยายามรวบรวมในสิ่งที่คือวันนี้เราคิดอะไรได้เราก็จะจดและติ๊กแล้วบันทึกเอาไว้เพราะว่าเราจะอาศัยคนอื่นมาช่วยเราคิดเนี่ยเราเข็ด
ด้วย ครับ ครับ
เพราะหลายเดือนที่ผ่านมาเขาช่วยเราคิดมาตลอดเนี่ยจนทำให้เรางงไปหมด
ครับ
เหมือนกับเอาเราไปหลอกเต้น footwork อยู่บนแล้วหาตัวผู้ชกจริงๆไม่ได้
เอาละครับ
ชกเงาอยู่ตลอดเวลา
จากนี้ไปหลวงปู่ก็จะเดินหน้าในเรื่องนี้
ไม่หยุดเราคุณฉันไม่หยุดแต่ที่บอกว่าเลิกที่จะคุยกับเวทีใหญ่นั่นน่ะก็เพราะว่าฉันเหนื่อยกับการที่จะคุยกับคนที่ไม่ก้าวข้ามความขัดแย้ง
ครับแล้วเราก็จะได้ติดตามหลวงปู่ต่อทุกครั้งที่มีความคืบหน้ามีอะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็
จริงๆฉันอยากทำเรื่องการศึกษานะ
เรื่องถัดไปวันนั้นที่สัมภาษณ์หลวงปู่
ใช่
เวทีถัดไปที่จะจัดลักษณะอย่างนี้คือเรื่องการศึกษา
ฉันอยากทำเรื่องการศึกษาเพราะการศึกษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญพอๆกับพลังงาน
นะครับ หลวงปู่ได้ประสานกับทางคสช.ไว้หรือยังครับ
ให้คนติดต่อประสานเรียบร้อยกำลังจะ
ว่าจะจัดเวทีลักษณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการศึกษา
ใช่ ใช่
คงไม่มีมาทะเลาะกันเยอะขนาดนี้
ฉันตั้งใจว่าจะเชิญผู้สมัครเรื่องการศึกษาทั้ง700กว่าคนทั้งได้รับเลือกและไม่ได้รับเลือกเนี่ยมาช่วยกันระดมความคิดและจะเชิญฝ่ายการศึกษาเนี่ยในกระทรวงและก็นอกกระทรวงทั้งหลายเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาระบบราชการให้มาช่วยให้มาตอบปัญหา
ครับ ในเรื่องการศึกษา
เหมือนกัน ในเรื่องการศึกษา
ก็คือหลวงปู่จะจัดเวทีอย่างนี้เรื่องการศึกษาต่อไป
เหมือนกันรูปแบบคล้ายคลึงกันตอบถามปัญหาการศึกษาของชาติ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าคนที่ชมรายการนี้สนใจเรื่องการศึกษาอยากจะมีส่วนร่วมในการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย
ก็สามารถ
ไปหาหลวงปู่ที่วัดอ้อน้อยได้เลย
แสดงความจำนงได้เลยว่าจะมานำเสนอเรื่องประเด็นไหนอาชีวะหรือว่าเรื่องอุดมศึกษาเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐานอะไรแล้วมีมุมมองที่แตกต่างจากปัจจุบันที่มีอยู่
เราก็ไปอาจจะไปพูดคุยกับหลวงปู่ก่อนที่วัด่
ใช
ก่อนที่จะมีงานเสวนาใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วมานำเสนอ ตั้งใจจะทำเรื่องการศึกษาเป็นหลักเลยนะจริงๆเพราะว่า ถามว่าพลังงานหยุดไหมไม่หยุดฉันก็ยังทำให้ฉันอยู่ก็จะ เชิญกลุ่มเล็กๆทั้งฝ่ายพลังงานฝ่ายภาคประชาชนที่เขาพร้อมจะรับฟังทั้งสองฝ่ายนะ
ครับ
ไม่ใช่ฟังเฉพาะแค่ฝ่ายเดียวนะ
ครับ เรื่องพลังงานเนี่ยผมกำลังเริ่มไปที่เรื่องการศึกษาเพราะเรื่องพลังงานเราเห็นชัดว่ามีอยู่สองฝ่ายที่เห็นอาจจะต่างกันสองกลุ่มไม่ใช่สองฝ่ายเห็นต่างกันพอมาเรื่องการศึกษาเนี่ย
สามกลุ่มแล้ว
ตอนนี้พลังงานกลายเป็นสามกลุ่มนะ
ไม่กลายเป็นสามกลุ่มแล้วกลุ่มพุทธอิสระกลุ่ม
ถ้าเรื่องการศึกษาเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นชัดๆนะผมว่ามันจะมีใครที่คิดต่างเป็นกลุ่มยังไง
เห็นชัดคุณ อย่างน้อยฉันกับคุณประยุทธ์ก็ขัดกันนะ <laughs> เพราะคุณประยุทธ์บอกว่าไอ้โรงเรียนไหนมันตีกันให้มันปิดโรงเรียนนั้นฉันบอกว่าไม่ได้ จับมาใครที่ตีกันน่ะคือนักศึกษาคนไหนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยอย่าไปทำโทษเขาแต่หางานพิเศษให้เขาทำหากิจกรรมสร้างชาติบ้านเมืองให้เขาทำแล้วเขาจะภาคภูมิใจเช่นจับไปล้างท่อ
ครับ ครับ ครับ
ไปลอกท่อไปเก็บขยะไปปลูกต้นไม้
ครับ
ให้พื้นที่รับผิดชอบไป
ครับนั่นก็คือ ในอนาคตจะเป็นเวทีเรื่องการศึกษานะครับซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปในเรื่องพลังงานหลวงปู่มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
แต่อยากจะบอกว่าถ้าฉันจะเป็นผู้ถามปัญหา
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยฉันถามว่าวันนี้เนี่ยคนมีเสียงเข้าหูว่าฉันรับเงินจากปตท.มาเป็น10 ล้าน ได้รับประโยชน์จากฝ่ายพลังงานมามหาศาลฉันอยากจะบอกว่าคนอย่างพุทธอิสระซื้อไม่ได้ แม้ความตายก็ซื้อฉันไม่ได้ไม่งั้นฉันคงไม่ใช้ชื่อว่าพุทธอิสระ
ครับ
คุณสุเทพเนี่ยรู้ดีหลวงพี่สุเทพเนี่ยก็จะรู้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อฉันซื้อไม่ได้ก็อย่า มาหาเลขใส่ฉันมันบาปกรรมแล้วถามว่าณวันนี้เนี่ยถ้าฉันจะสู้เรื่องพลังงานแล้วต้องอาศัยใครไหมฉันเคยคิดจะอาศัยแต่วันนี้ไม่อาศัยละ วันนี้ก็คงจะต้องอาศัยตัวเอง
ครับ
นำพาเอาทิศทางพลังงานบ้านเมืองไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนและฉันยังยืนหยัดอยู่ในคำกล่าวและอุดมการณ์เดิมว่าฉันจะสู้เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างไม่ย่อท้อและก็ไม่ยอมพ่ายแพ้ไม่รู้สึกท้อแท้แต่รู้สึกผิดหวังเล็กๆเท่านั้นเอง
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณหลวงปู่มากๆครับ
ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ชวนมา
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นรายการที่เราจัดขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้ร่วมกันคิดสร้างชาติให้คุณผู้ชมได้ฟังได้รับรู้แง่มุมในเรื่องของพลังงานกระบวนการในการเสวนาในการหาทางออกหาอนาคตให้กับประเทศไทยในเรื่องของพลังงานคุณผู้ชม รายการลักษณะเช่นนี้เนี่ย ทางฟ้าวันใหม่เราสนใจที่จะจัดลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับเรื่องการที่จะช่วยกันในการสร้างชาติก็เสนอเข้ามาได้เราก็ยินดีที่จะจัดเวลาแล้วรายการลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็จะมีการจัดขึ้นอีกหลายๆครั้งบ่อยๆเพื่อให้ตกตะกอนในหลายๆเรื่องที่ยังเป็นปัญหาค้างกันอยู่ในสังคมวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ